Honda Civic FD นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับหลังจากทำดอกกุญแจนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้แล้วเรียบร้อยนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจนะครับ บิด on หน้าปัดรถนะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปดอกกุญแจสีเขียวกระพริบแบบนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากติดระบบ immo นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ตัวนี้นะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวทดสอบสตาร์ทครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ทำการรีเซ็ตให้กุญแจเก่าที่หายนำกลับมาสตาร์ทรถหรือนำมากดรีโมทไปได้นะครับ สบายใจได้นะครับ กุญแจก็จะได้เป็นทรงแท้ศูนย์รีโมทตรงรุ่น 1 ดอกนะครับ แล้วก็กุญแจดอกดำสำรองนะครับ สตาร์ทติดทั้ง 2 ดอกนะครับ รีโมทก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ ไฟรูปกุญแจสีเขียวดับลงปกตินะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Honda Civic FD นะครับทำกุญแจรถหายนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 0826166655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ ล็อก เปิดครับ